เฮ้ย พี่น้องมาเบิ่งกำลังสิไปอาบน้ำ นี่ผ้าเช็ดตัวยังมีอยู่
ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยาก
นี่นี่ไหม มาเบิ่งตัวนี่โก
มาใส่
บ่รู้เขากำลังสิไปอาบน้ำ
ฝนตกติ
เออ อันนี้ตัวที่สองนี่นี่ ตัวแรกเอาออกไปแล้วเด้
แม่นบ่ มาได้อีก
จาก ตัวบักใหญ่เด้ที่พุ่นเบิ่ง
มันตายไป
บัวแล้วหางมันสีกระแดอยู่บ่เห็นติ
เอ้ามันตายกัน
นั่น นั่น นั่นมันรอแลติ
เอาได้จับไปทอดด้วยบ่ให้จังได กินบ่
อืมมันกินได้เหรอ
เมนูเปิดพิสดารน่ะ
บัวแล้ว
แซ่บๆดิเพราะว่า
เจ้าของกินแล้วก็สิถ่ายคลิปให้
เอากินได้
กล้ากินบ่
กล้าเดียว กล้ามันนี่เนื้อคือยังอีปูเลยดิเขาว่าเคยกินแล้ว
คือบ่ คือบ่บอกขันตัวหนึงเอาโยนขามหัวไปแล้ว
โอ้โทษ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 
<laughs> จูนจู
เดี๋ยวสิใส่มือเปล่าจับออกไปเลย
เอามันคือหลายแท้
เดี๋ยวไอ้ใส่มือเปล่าจับออกไปโอ้มันสวยไทยไทย
ตัว ตัวที่สองเลย
สิสิสิจับเลยมือเปล่าเอามันออกไปแล้วมันเป็นไงมันสิตอดบ่
โอ้
โทษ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 
กูบ่ บ่เบิ่งเด้อ ถึงตอดมานี่ตัวใครตัวมันนะ
ห่วย ภาษาเท่านี้มันเคยถอดกินแล้วตัวเดี๋ยว เบิ้งเบิ้ง
ตอดกูอะ ตาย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 
เฮ้ย นี่วิธีจับมันนะ บีบมองหางงอมันเลย รอบนี้นี่ผมสิปล่อยไปก่อนนะครับ ถ้าเขามาอีกนี่คือเด็ดลงหมอกระทะครับผมไป
รอบนี้ถือให้ว่าให้โอกาสวะ
ให้โอกาสไปแล้ว ตัวตัวก้อนอาจจะเป็นตัวเมียตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้มามานำกันนะให้โอกาส
วิโกกบบัดนี้กบ
ปล่อยปล่อย ปล่อยก่อนเออไป
บัดนี้กบดิบัดนี้นั่นนั่น
ผมมึงยังขิงขาดคน